มาละค่ะทุกคนโอเคค่ะ ก็มากันแล้วนะคะ มาละค่ะ ก็กราบสวัสดีด้วยนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jajai Piti Ch กับพี่เจมเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็คงยังอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนยับ และ map ที่พี่จะมาเล่นในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Kitty Obby and Christmas นั่นเองนะคะทุกคนยู เพราะว่ามันใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาเล่นให้ดูก่อน มีต้นคริสต์มาสแถมมาด้วยนะคะ นี่นะคะ เขียนไว้เลยว่า Kitty Obby the Christmas นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันเลยนะคะ ว่าจะสนุกจะโหดจะมันมากแค่ไหน เดี๋ยวไปเริ่มเล่นแล้วก็ไปเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกคนไปกันเลยยู ด่านเนี่ยไม่ว่าจะท้องฟ้าต้นซากุระสีหวานมากนะคะ มีชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะ ได้ถ่ายรูปไปแล้ว เดี๋ยวจะไปโพสให้ดูในชุมชนนะคะ โอ้ยตรงนี้มีกางเต็นท์เอาไว้ให้กินด้วยนะคะ มีต้นซากุระทำให้นึกถึงไปอยู่ญี่ปุ่นเลยนะคะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคุณผู้ชมนี่มันก็นั่งได้นะคะ นี่มีตุ๊กตา snowman เป็นรูปคริตตี้ด้วยนะคะ เพราะว่าใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็ ไปเลย เดี๋ยวไปเริ่มเล่นแล้วก็รับชมไปพร้อมกันเลยนะคะ ใครที่เป็นผู้ติดตามเก่าหรือใหม่พี่ก็ รักน้องๆ FC ทุกคนเสมอพร้อม support เสมอขอให้กดไลค์กด Subscribe กดเคาะจอเคาะใจกดติดตามรับชมมาดูช่องพี่ไกลเยอะก็พอนะคะ ถ้าเสียงกระตุกอีกก็บอกก็ได้นะ map สวยมากนะคะทุกคน นี่คิตตี้ใส่หมวกซานตาคลอสด้วยนะคะแสนจะน่ารักมาดูกันนะคะ ว่าจะมีกี่ด่าน จากการ์ตูนเรื่องนี้พี่ดูมาตั้งแต่เด็กๆนะจำได้ว่าจะมีคิตตี้ซินนามอนโร คุโรมิไมเมโลดี้ประมาณนี้นะคะ น่าจะประมาณ4ตัวนะคะ ไปเริ่มลุยกันต่อเลยนะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็มาค่ะ กดจอยมาเล่นตามด้วยกันได้เลยนะคะแบบชื่อ Kitty Obby นั่นเองนะคะ อุ้ยอันนี้มันขนมอะไรน่ากินเกินนะดูดีเหมือนเค้กเหมือนวุ้นเยลลี่อะไรเลย ชึบมาดูกันนะคะว่าใน map Kitty Obby Christmas จะมีกี่ด่านนะ อุ้ยไอเจ้าตัวปลาหมึกการ์ตูนน่ารักมากนะคะ โอเค ไปกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดเคาะจอเคาะใจ กดติดตามกดเคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจช่องของพี่ด้วยนะคะ ขอให้ชนะเลิศผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสาธุ99เพื่อน้องๆ FC ทุกคนแล้วก็แกด้วยนะเจ้าควาย เห็นไหมมีหิมะตกแล้วเห็นไหม เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะคะตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้วแต่เห็นด่านสีมันหวานดีสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ ก็เลยลองมาเล่นให้ดูนะ อูตาคิตตี้ snowman เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะ น่ารักเกิน อุ้ย ลีลาคูมิน่ารักจังอันนี้เป็นหัวลีลาคูมินะคะน่าจะเป็นเพื่อนของลีลาคูมานะทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กดเคาะจอเคาะใจกันเยอะด้วยนะคะไปกันค่ะ ใครเหงาไม่มีอะไรทำ ก็มาเปิดดูคลิปช่องพี่กันได้เยอะๆเลยนะคะแล้วให้สัญญาเลยว่าต่อไปจะนำผลิตคลิปสนุกให้ดูทุกวันเลยนะคะอุ๊ยบล็อกต่อไปจะเป็นสตรอเบอรี่น่ากินมากทุกคนด่านนี้สีหวานเจี๊ยบไปหมดเลยนะคะ โอ้โหถาดมีแพนเค้กสตรอเบอรี่ด้วยน่ากินมากอุ๊ยตรงนั้นน่ารักอะ cinnamon roll น่าถ่ายเกินโอเคไปกันต่อดูนะคะว่าจะมีกี่ด่าน หวานเจี๊ยบเจ้ากระต่ายสีชมพูใช่ไอศครีมปะเนี่ย ชึบ สวัสดีเจ้า snowman น้องคิตตี้ โอเคไปกันต่อนะคะจะพาไปชมวิวข้างบนกันนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมไม่ได้เล่น map แบบนี้มานานแล้วนะคะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โหนึกว่าจะเอาออกไม่ได้แล้วอุ๊ยตรงนั้นเป็นปราสาทนะคะ โอเคไปกันต่อ รูปตรงกลางอย่างเดียวเลยอุ๊ยแกเห็นอะไรอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควายจริงฉันก็เห็นที่แกเห็นเต็มๆละแรนตรงหน้านั้นคิตตี้ใส่ชุดน่ารักมากนะคุณผู้ชมโอเคไปกันต่อเอาสู่ถึงเส้นชัยเลยนะคะ คนดูเยอะโอเคแล้วคนคอมเมนต์น้อยไม่เป็นไรขอแค่คนดูเยอะๆมีผู้ติดตามเยอะๆแค่นี้พี่ก็ดีใจ happy มีความสุขมากๆแล้วนะคะแชท ไปกันต่อเลยจ้าอันนี้คือตัวสตรอเบอรี่นะทุกคนหวานเจี๊ยบ สวยอะทุกคนเป็นปราสาทคิตตี้นะคะ ย้ำให้ทุกรอบเลย map ชื่ออะไร map ชื่อ Kitty Obby The Christmas นะคะ หุ่นน่ารักเชียว ไปเราก็จะเหยียบไอศครีมคิตตี้ไปเลยนะคะถ้าเป็นไปได้ชีวิตจริงก็อยากให้มีนะพี่ชอบนะคะทุกคน ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ ไปการหัวใจหวานเจี๊ยบ เสียงเพลงหายไปไหนแล้ววู้แต่แบบมันสดใสอยู่นะคุณผู้ชม น่ารักโอเคไปกันต่อโอ้ เดี๋ยว ตาย อันนี้ฆ่าตัวตายเอง แมปนี้ก็คือคุกกี้อุ้ยมีกาแฟเป็นรูปน้องหมีด้วยทุกคนโอเคไปกันต่อนะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดขอจอขอใจกดติดปุ่มกันเยอะๆด้วยนะคะคุณผู้ชม ปิดเพลงไปเลยเดี๋ยวพี่จะเปิดเพลงเองโอเคไหมเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเดี๋ยวก่อนจะไปกันต่อเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ หรือรอให้เพลงมันขึ้นมาเองก็ได้ทุกคน ไม่รู้เพลงมันหายไปไหนแล้ว ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพี่ไปใส่ฟังโอเคงั้นไปกันต่อเลยว่าจะให้มีไม่เป็นไรเงียบๆก็ได้นะอยากให้ทุกคนรู้นะว่า ด่านมันโคตรสดใสเลยแชทโอเค ไปกันต่อค่ะ ฮัลโหลอุ้ยน้องลีลาคุมิน่ารักนะทุกคนน่ารักมากอู้ดอกไม้เป็นสีเหลือง map นี้เป็น map ที่สวยมากนะคะใครอยากเล่นก็กดจอยมาเล่นด้วยกันได้นะคะทุกคนกดติดตามทางกลุ่มใน Roblox ของพี่ได้นะคะไปกันต่อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอจอเข้าใจกันเยอะด้วยนะคะรับรองคลิปสนุกทุกวันแน่นอนถ้าทุกคนได้มาดูกันนะคะขอมาร่วมกิจกรรมสนุกด้วยกันนะคะตอนนี้ขึ้นมากึ่งกลางปราสาทแล้วอุ้ย อยากถ่ายรูปด้วยอ่ะขอถ่ายด้วยหน่อยได้ไหมน้องคิตตี้จ๋า โอเคแล้วก็เราเดินทางไปกันต่อเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะถ่ายรูปกับพี่ก็มาเจอกับพี่ใน Roblox ได้นะคะคุณผู้ชมฝากกดติดตามกดขอจอเข้าใจกดติดตุ่มด้วยนะคะขอบคุณคุณใจส้มค่ะไปกันต่อ โอ้โหประตูเปิดทางได้เราจะต้องบวกเลขนะคะ คำตอบคือ7โอเค ตอบคำนี้อ้าวไม่ใช่นะทุกคน ผิดนะ โอเคไปกันต่อค่ะไปกันต่อนะฝากกดไลค์กดแชร์กดขอใจด้วยนะเราจะพยายามสู้ไปจนถึงสู่เส้นชัยให้ได้เพื่อน้องๆ FC ทุกคนนะคะต่อไป78คำตอบคือ15อันนี้ผิดอันนี้ ไปกันโอเคเราก็จะเดินทางไปกันต่อเลยนะไม่ได้เล่นแบบ Kitty Obby มานานแล้วก็เลยลองมาเล่นให้ดูอุ้ยทุกคนน้องหมาโคตรน่ารักอะทุกคนลองเข้ามาเล่นกันได้นะ map นี้คือสีมันหวานมากนะคะทุกคนน้ำตาจะไหลอะน้องหมาโคตรน่ารักเลยอะแชท โอเค ไปกันต่อ สำหรับโอ้โหอันนี้เป็นกระติกน้ำรูปสัตว์ต่างๆนะคะน้องหมีน้องกบ ฮึบ ไปกันต่อ ชึบซาริโอจะมีด่านอะไรบ้างมาดูกันนะว่าจะมีด่านไหน ตรงนั้นเห็นแล้วใช่ไหมนั่นคือ My Melody นั่นเองนะคะแชท โซนไปดูแล้วไปกันต่อในการ Kitty Obby Christmas นะคะน้อง snowman คิตตี้น่ารักอ่ะ นี่ไงมีโซฟาคุโรมิด้วย ไม่ใช่คุโรมิอันนี้ My Melody นะคะโซฟา My Melody คุโรมิจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะทุกคนหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วไปกันต่อค่ะ เขาใจกันเยอะด้วยนะคะ มา แล้วหัว My Melody น่ารักมากอะหวานเจี๊ยบเหมือนเป็นตุ๊กตาเลยคุณผู้ชม ไปกันต่อ จนกว่าจะถึงด่านที่สุดท้ายนะคะ เอาอีกแล้วได้เวลาคราวนี้เรามาถึงประตูที่เราจะต้องบวกเลขอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม6 บวก 5คำตอบก็คือ 11 จ้า ต่อไป6บวก7โอ้ง่ายได้ ตอบคือ 13 ตอบไปอย่างมั่วๆโอ้โหอันนี้มั่วๆนะนี่ดูน่ารักรวมกันหมดเลยนะคะก็จะมีน้องคิตตี้น้องคุโรมิ My Melody ปอมปอมนะคะมีหมาแล้วก็ซินนามอนโรลปอมปอมอยู่ข้างบนเห็นเป็นคนนี่ไงปอมปอมเลยหวานเจี๊ยบไปกันต่อค่ะต่อไปเราจะเดินทางเหยียบหัวเจ้า My Melody ไปกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชม โอเคไปกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเข้าใจกระดิ่งด้วยนะคะถ้าชอบอย่าลืมไปกันเยอะๆนะคะ อ้าย โอ้โหแชทดูสิตรงหน้านี่น่ารักจังเลยอะน้อง My Melody ต่อไปถึงด่านเจ้าคุโรมิแล้วนะคะเนี่ยตัวที่บอกไอตัวสีดำๆอะ ว้ายทุกคนอะ ระหว่างที่อัดคลิปไว้อยู่น้อง FC ทุกคนชอบตัวอะไรมากกว่ากันระหว่างคิตตี้น้องคุโรมิ แล้วก็ My Melody แล้วก็เจ้าปอมปอมแล้วก็เจ้าซินนามอนโรลใน5ตัวนี้ทุกคนชอบตัวอะไรมากที่สุดคะอย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ ไปกันต่อค่ะ คุโรมิก็มาอีกแล้วไม่คือน้อง FC ตัวแน่นอน นี่ไงว่าแล้วดูหุ่นของคุโรมิเพื่อยังไม่ทันกระโดดขึ้นเลยตุยอีกแล้ว ตุยอีกแล้วคุณผู้ชมยังไม่ทันกระโดดขึ้นเลยจ้า นะคะ ต่อ เลยค่ะทีนี้นะคะคุโรมิสรุปเลยนะคะว่าด่านสุดท้าย ที่เร็วที่สุดได้ชนะเป็นตัวอะไรไปกันต่อโอ้น่ารักอ่ะ คุโรมิเป็นตัวโปรดพี่เลยนะแชทจะบอกให้ ชอบแบบว่าน้องตัวอะไรที่แบบว่า โอ้โหเรามาเจอตัวกันก่อนนะคะ เอาเลย ตัวแล้วว่าอันนี้ละกันไม่รู้ ต่อเลยนะคะ อุ๊ยก็แต่ว่าฉันเห็นเป็นผู้ชายจริงฉันเห็นพี่แจ๊คผมเป็นคนเยลจร ตรงหน้านะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าคุโรมิมันเกาะตัวอะไรนะ น่าจะเพื่อนของซินนามอนโรลหรือเปล่า ไอตัวสีม่วงมันน่าจะเป็นหมานะ ใครที่รู้จัก บอกด้วยนะคะ อุ๊ย ตรงหน้าเรามีขนมแฮปปี้ด้วย ทุกๆด่านหวานเจี๊ยบหมดเลยจนอยากจะไปกินขนมที่มันแบบหวานๆเลยคุณผู้ชม โอเค ไปกันต่อนะคะ ค่อยๆเดินทางไปกันนะ ปึ๊บไปกันต่อ map คือ Kitty Obby The Christmas นะคะ ต่อไปเราจะเดินทางไปบันไดแล้วขึ้นไป จะไปเจอด่านอะไรไปดูกัน ใช่ซินนามอนโรลหรือเปล่า ใช่เลยทุกคนนี่นะคะ เราก็มาถึงด่านซินนามอนโรลแล้วนะคะ อุ๊ยดูดจุกนมด้วยแฮะ ซินนามอนโรลตัวนี้เป็นตัว baby ทุกคนน่ารักอะดูดิ น่ารักมากเลยทุกคน โอเค ไปกันต่อ ฟากตรงนี้เป็นหิมะเหรอ ขอเดินไปทางนี้หน่อยละกัน ข้ามมาไว้นะคะ บล็อกนี้เป็นสีฟ้านะคะ ชอบทุกคนชอบตัวละครใน map นี้ชอบตัวไหนกันที่สุดนะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกนะคะ ไปกันต่อค่ะฮึบ โอ้ยจึ๊บจึ๊บโอ้โห เดี๋ยวตกอุ้ยวายเกือบแล้ว นี่ อันนี้เขาจะเป็นหมอนรูปซินนามอนโรลนะคะ โอ้โห พี่ละเบื่อเบื่อไอประตูคำตอบเด้งอีกแล้ว แต่มันก็จิบนิด คำตอบคือ 11 Girl อ๋อซินนามอนโรลเป็นผู้ชายเหรอ พี่ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย10โอเค 6 9คำตอบคือ 15 นะคะคุณผู้ชม ต่อไปมัวอ้าวไม่ใช่อีก ขอประทานไปโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้เพื่อนพี่แชทมากวนนิดหน่อย อ๋อ แสดงว่าเหยียบเส้นชัยแล้ว งั้นเราก็จะเดินทางไปกันต่อเลย เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวว่าจะมาถ่ายรูปกับเจ้า ตัวคิตตี้ที่เป็น snowman หน่อย ที่ไม่เคยเห็นนะหน้าตามันน่ารักมาก ต่อไปนะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นไหนแล้วก็ไม่รู้จะเจอกับเจ้าตัวละครตัวอะไรอีก หรือว่าจะผ่านแล้ว ยังนะก็ยังซินนามอนโรอยู่นะ โอ้ย ขอประทานภัยโทษแชทด้วยนะคะ เพื่อนสมัยเรียนพี่ทักมากวนนิดนึง อย่าไปสนใจไอ้คำอ่านนะ ขอให้ทุกคนได้ดูคลิปสนุกอย่างเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องหันไปมองนะ อันนั้นเพื่อนพี่เอง เฮ้ย เป็นขนมแบบเค้กเกอร์ ขนมที่พี่ชอบกินนะทุกคน โอ้โห ทุกๆด่าน ผ่านเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าของ map มากนะคะ ที่สร้างให้ได้เข้ามาเล่น ให้100 เต็ม 100คะแนนไปเลยค่ะคุณผู้ชม โอเค ไปกันต่อ โอ้ตาย เลือดฉันจะหมดแล้ว มันเหยียบสีขาวไม่ได้ ไป อุ้ยตรงหน้าของเราก็สู่เส้นชัยแล้วนะคะคุณผู้ชมยูฮู ไปเจอกับน้องลีลาคุมะนะคะนั่นนะคะไอตัวสีน้ำตาล โอเค สีชมพูระวังอย่าเหยียบสีขาวนะคะอย่าเหยียบสีขาวฮึบ map สวยมากสมแล้วที่มีชื่อ Kitty Obby The Christmas นะคะไปกันต่อค่ะชึบ ซึบ ซึบ ฮึบฟึบ ฮึบ ชึบ ชึบ เรียบร้อยเข้าเส้นชัยแล้วนะคะทั้งหมดคือ100ด่านนั่นเองนะคะคุณผู้ชมอู่น่ารักมากเขาจะเทศกาลคริสต์มาสนะคะทั้งคิตตี้น้องปอมปอมคุโรมิมายเมโลดี้ซินนามอนโรมน่ารักหมดทุกตัวเลยนะคะทุกคนชอบตัวละครอะไรน่ารักใน map นี้ชอบอะไรคอมเมนต์กันมาบอกได้นะคะ เดี๋ยวจบแล้วอุ้ยเขามีเสื้อผ้าด้วยเขาให้ลองไหมอะ โอเคจบแล้วนะก็ได้เวลาที่พี่จะต้องบอกลาแล้วนะคะเดี๋ยวมีอะไรสนุกอีกเดี๋ยวจะมาอัดให้ดูอีกนะคะอยากเห็นอะไรอยากดูพี่เล่นเกมอะไรคอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะ นี่ก็จะบอกลาจากกัน จะพาไปผจญภัยฟึบๆเอ้า <laughs> ตายเฉยโอ้ my god อะไรอะจะเล่นให้ดูหน่อย แสดงว่ามันไปโดนไอตัวปราสาทไม่ได้นะคะโอเคงั้นก็ไปละ ชึบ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  นี่พาไปผจญภัยกันตั้งแต่แรกต้นเลยนะคะ เล่นทำหมดแล้วทุกๆ map คือสีหวานมากสวยมากนะคะชอบมาก ถ้าใครชอบอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะด้วยนะคะ ไปบินพาไปผจญภัยกัน ว้ายมาไกลได้แค่นี้แหละโอเคพอละ ไปยืนตรงบ้านขนมนี้ได้เวลาบอกลาแล้วก็ จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง รอนี่ก่อนนะทุกคนรอสักครู่ แต่ขอไม่บินแล้วทุกคนเพราะบินไปไงก็ตายอีกนะ โอเคจบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับการที่เล่น Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าKitty Obby The Christmas นะคะเพราะว่าใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เล่นล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะขอให้ทุกคนเที่ยวกันให้สนุกนะคะก็เอาเป็นว่าใครอยากเห็นพี่ผลิตคลิปเกมสนุกอีกหรืออีกที่ยังไม่เคยเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Simito เกม Minecraft เกม Cookie Mama Cookie Run หรือเกมอื่นๆเนี่ยก็ตามนะคะที่พี่ไม่เคยเล่นและน้องๆ FC ทุกคนนะคะอยากจะให้พี่เล่นกันอีกนะคะทุกคนก็สามารถไปคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกดขอจอขอใจ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่องของ Jajai Piti Ch ให้กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะเวลาที่พี่ลงอะไรคลิปใหม่คลิปหน้าน้อง FC มาดูกันอีกน้องๆ FC ทุกคนมาดูกันอีกจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปนี้พี่และ Kitty Obby The Christmas คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5ไปแล้วจ้าบ๊ายบายหวานเจี๊ยบเจอกัน รักทุกคนเด้อจุ๊บจุ๊บจุ๊บบุย